กินแซ่บเบิดอยู่ค่ะ
ค่ะยืนมือค่ะ
ให้ลูกค้าเก็บเอา
เอาไปแกงร่วมกันเลย
ได้ โอ้ยมนเบิดแล้วบัดนี้ให้ลูกค้าเก็บ
ก็สิเอานี่นะ
มนเนาะก็สิเก็บ เดี๋ยวมันจะเสียหาย เก็บเอาโลดค่ะถุงละสามบาทนี่ถุงนี่นี่นี่ถุงนี่นี่เก็บเอาโลดนี่
โอ้ใส่เต็มถุงนี่เศร้าบาทบ่ครับ โอ้ถูกตัวละเนาะเต็มถุงนี่เศร้าบาท
นี่เฮ็ดนางัว
นางหัวนี่เป็นถุง
นางัวจะขึ้นแน่หน่อยนึง
ต้นนี้ยังก่อน
ถุงละเศร้าบาท ถุงละเศร้าบาทใส่จนเต็มถุงเลย
ไปเสกราคาเลยเนาะ
ใส่เต็มถุงเลยถุงละเศร้าบาทนะครับพี่น้องครับ
เจ้าก็เก็บใส่
เอาพ่อใหญ่ตื่นนี่พ่อไม่ใหญ่อยู่
เห็ดถุงละเศร้าบาทเศร้าบาทใส่จนเต็มถุงเลยนะครับพี่น้องครับ แล้วแต่ผู้ใดสิใส่ได้หลายจังใดนะครับพี่น้องครับเศร้าบาท
เอาก็ยังว่าบ่ได้สั่งก็ยังว่า
ตามตามสบาย